เอาละครับแก้ประเด็นวันนี้นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับมีนโยบายในการใช้กลยุทธ์พลิกโฉมในการพัฒนามหาวิทยาลัยโดยผ่านการวิเคราะห์ของคณะกรรมการนโยบายพลิกโฉมการ
ก็
บริหารนะครับ
ครับของมหาวิทยาลัยในหลายมิติในการพัฒนาองค์กรนะครับเอา
ครับ
Biocellular Green Economic Model หรือ BCG มาใช้ในการพัฒนานะครับรูปแบบเป็นอย่างไรที่ตั้งของศูนย์นวัตกรรมนี้อยู่ที่ไหนนะครับวันนี้เราได้เรียนเชิญผู้จัดการศูนย์นวัตกรรมการเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาพูดคุยกันครับท่านรองศาสตราจารย์ดรโอภาสพิมพาท่านนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับสวัสดีครับท่านดร
อืม ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวอูบ่าวเกี้ย
ครับผมขอเรียกเป็นผู้จัดการได้ไหมครับนะครับเรียนท่านผู้จัดการนะครับ
ได้เลยครับ
ศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมของมอเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
ครับ สถานที่ตั้งของศูนย์ก็คืออยู่เลขที่ 999 หมู่ที่ 5 ตำบลพุมเรียง
เลขดี
อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้เป็นสถานที่ตั้งครับ
ครับ อืม
อยู่ภูมิเรียงไม่ใช่อยู่ชยาอยู่ในส่วนโซน
ครับ
ตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาครับ
ภูมิเรียง ใกล้ๆชายหาดไหมฮะ
ใกล้ชายหาดครับติดทะเล
ครับที่ศูนย์นี้เราทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับโดย เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ยทำอะไรบ้างก็คือว่า จะเอาหลัก BCG กิจกรรมที่สอดคล้องกับ ทิศทางของโลกปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาประเทศต่างๆพัฒนา
ครับ
ครับ
สังคมเนี่ยเข้าไปสวมเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
อืม
พอได้นวัตกรรมแล้วเนี่ยนะครับก็จะเอานวัตกรรมเนี่ยถ่ายทอดไปสู่สังคมแต่ภายใต้กิจกรรมเหล่านี้สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของทั้งนักศึกษา
ครับ
อืม
ประชาชนนะฮะแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้าน BCG เนี่ยเข้าไปเรียนรู้พัฒนาร่วมกันได้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับเขาบอกจะไปตอบโจทย์ปัญหาโลกร้อนได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
คำว่า BCG นี่ก็คือนอกจากเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของธุรกิจ
ครับผม ครับ
แล้วเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของการอยู่ในโลกของเราเพื่อความยั่งยืนของโลก
อืม
ดังนั้นไอ้ปัญหาโลกร้อนเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ทุกประเทศนะฮะคืออยู่ด้วยกันในโลกกลมๆเนี่ยดังนั้นเมื่อโลกใบนี้มันร้อนขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าทุกคนบนโลกนี้หรือทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ต้องช่วยกัน
ครับ
อืม
ครับ เพราะว่าประชากรมันเยอะขึ้นนะครับการใช้ทรัพยากรก็มากขึ้นนะครับโลกก็เลย
ใช่ครับครับ ถูกต้อง
อืม
ร้อนขึ้นนะครับอาจารย์ครับที่ศูนย์นวัตกรรมเนี่ยมีนักศึกษาไหม
คือโดยอนาคตเนี่ยนะครับเป้าหมายก็อาจจะมีตั้งคณะเช่นคณะนวัตกรรมการเกษตรประมงเป็นต้นนะครับหรือคณะอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านี้เข้าไป
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีแต่เป็นสถานที่รองรับสำหรับการฝึกงานของนักศึกษาทุก
อืมอืม
สถาบันนะครับไม่ใช่เฉพาะ
อืมอ๋อ
ครับ
มอนะฮะ
อ๋อครับอ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้มีทั้งมหาลัยเกษตรศาสตร์ ราชภัฏสุราษฎร์หรือราชมงคลหรือแม้กระทั่ง
อืม นี่
ครับ
มหาลัย
นี่ตามภาพอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้คือที่นี่เลยเหรอครับ
อืม เออใช่
ใช่ครับ
มี
ใช่ใช่
ที่
สวนปาล์มด้วยนะ
สวน
สวน
ใช่
ปาล์ม
มะพร้าว
บ่อกุ้งนะฮะ
<coughs> บ่อกุ้ง
ครับ
โอ
สวนมะพร้าวมีคร้บ
ครบเลย
ครับมีเพราะว่ากิจกรรมโดยเฉพาะพื้นฐานของเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่ดังนั้นการที่จะพัฒนาตรงนี้ก็เริ่มจากเกษตรกรรมก่อนนะฮะ
อืม ครับ
เราทำการวิจัยตรงนี้ใช่
อืม
ถูก
ไหมครับ
ถูกครับ
ตอนนี้เราวิจัยเรื่องอะไรหลักๆครับ
ก็คือการที่เราอยู่บนพื้นที่อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นดินทรายเป็นทรัพยากรที่ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในการพัฒนาเราก็เริ่มตั้งแต่ว่าพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่
ครับ ดินทราย อืม
อืม
เราสามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ เพาะเลี้ยงได้แล้วก็การจัดการเป็นยังไงถ้า
ครับ
ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ใช่ครับอืม
เกิดว่า ใช่ในสภาพแวดล้อมเมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อ2-3 เดือนเนี่ยแรงมากนะครับรอบๆเนี่ยมีไฟป่าไหม้
อืมใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
อืม
พืชหลายๆอย่างที่เราไป ปลูกถ้ามันไม่สอดคล้องมันก็จะตายไปเลย
อื
อืม
ม
นี่เลี้ยงแพะนะ
อันนี้เป็นพื้นที่ลักษณะ
เตรียม
จำลองของภาคใต้เกือบทั้งทุกจังหวัดนะฮะ
อืมไม่ใช่
ที่
อ๋อ
เฉพาะสุราษฎร์
อยู่ใกล้ทะเลใช่ไม่ใช่เฉพาะสุ
ครับ
เออครับอืม
ราษฎร์
อันนี้จะไปตอบโจทย์เรื่องของความมั่นคงทางอาหารด้วย
ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่บาอูพูดเมื่อกี้ว่าโลกเรามันมีประชากรมากขึ้นคน
อืม มากขึ้น
อืม
กินมากขึ้น
ครับ
อาหารมันก็จะลดน้อยถอยลง
ครับ
อืม
หรืออาจจะมีแต่มันไม่ปลอดภัยดังนั้นการที่เราผลิตตรงเนี้ยก็คือพยายามจะทำอาหารที่ดีคำว่าดีก็คือปลอดภัยมีปริมาณเพียงพอได้คุณภาพตาม
อืม
อืม
ที่ผู้บริโภคควรได้รับประโยชน์นะครับ
อืมนี่ครับ
อืม ตอนนี้งานวิจัยเด่นๆของเราครับอาจารย์ครับมีไหมฮะ
ครับ เราเริ่มที่ การเลี้ยงโคเนื้ออยู่นะซึ่ง
อืม
ครับ
ผมเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ตอนนี้
อืม อืมโคเนื้อ
นะครับก็เอาใช้พันธุ์ตั้งแต่แองกัสชาโลเล่หรือวากิว
อืมอืม
เข้ามาเพื่อที่จะ breed ลูกผสมออกมา แล้วก็ดูว่าพันธุ์ไหนที่มันจะทนอยู่สภาพแบบนี้ได้แล้วที่สำคัญคือมันปลูกหญ้าไม่ขึ้นที่ตรงเนี้ย
อืม อืมอืม
แล้วพอปลูกหญ้าไม่ขึ้นเราก็ต้องหาทั้งทางใบปาล์มเอาส่วนผสมที่มีในพื้นที่นี่
นะฮะ
อ๋อ
แหละ
อ่
ไป
ซึ่งเป็น
า
ใช้
สภาพตามจริง
ตามจริง
ตามจริงอ่า
มาแทนหญ้า
ใช่ฮะ
และได้ผลเป็นไงครับตอนนี้
ก็ดีครับเพราะเราทำเป็นอาหารทีมมาแบบผสมเสร็จเลย
อืม อืม
ทั้งอาหารข้นอาหารหยาผสมไปตามความต้องการโภชนะของสัตว์นะครับตอนนี้
อืม
อืม
อย่างภาพคอกแพะต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มมีแพะพันธุ์มอคือเป็นพันธุ์ที่
อืม อืมพัน
พัน
มหาลัย
มอ
มอเลย
สงขลาใช่เป็นพันธุ์ของเราเอง
พันมอครับอืม
ใช่ เข้ามา
อ่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะขยายไปสู่เกษตรกรนะครับเพราะว่า
อืมครับ
งานวิจัยที่ทำแล้วมันดีเนี่ยก็แน่นอนคนที่จะใช้ประโยชน์ก็คือ พี่น้องไปเกษตรกรหรือสังคมที่อยู่แวดล้อมเริ่มขยายออกไป
อืม
จังหวัดอื่นหรือแม้กระทั่งทั่วประเทศก็ได้นะครับ
อืม
อืม
เห็นใครที่เลี้ยงวัวเนี่ยเห็นแล้วอย่างเงี้ยอยากไปขอความรู้ได้ไหมครับ
ครับ
ได้แน่นอนนี่คือเป้าหมายว่าเมื่อตอนนี้ก็รับบริการวิชาการให้กับ
อืม
ประชาชนทั่วไปทั้งเข้าไปดู
อืม
อืม
โดย ภาพของส่วนตัวหรือจัดกลุ่มหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการที่จะจัดทีมเกษตรกรเข้าไป
ครับ
อื
อืม
ม
เราก็พร้อมนะฮะ
นะครับ
ใช่
นอกจากเรื่องสัตว์แล้วไปเรื่องที่ดินนี่ผมสนใจเมื่อกี้ท่านบอกว่ามีภัยแล้งด้วยมีไฟป่าด้วย
อืม
สภาพดินเนี่ยก็ไม่อุดมสมบูรณ์เราจะใช้ตัวไหนมาช่วยใน
อืม
นวัตกรรมตัวไหนครับ
ครับลักษณะดินทรายทะเลเนี่ยคือมันไม่อุ้มน้ำ
อืม
อืม
ฝนตกมาเท่าไหร่ยิ่งเติมน้ำบ่อยเท่าไหร่มันก็จะซึมลงข้างล่างหมดเลย
อืม
อืมครับ
แล้วก็
อืม
ลงไปลึกด้วยดังนั้นความชื้นที่จะระเหยขึ้นมาที่จะพืชได้รับเนี่ยก็จะมีความชื้นน้อย
อืมอืม ครับ ครับ อืม
สิ่งที่ต่างประเทศเขาทำผม survey
อืม
รีวิวมาตั้งแต่ของประเทศแถวอาหรับนะเขาจะใช้
อืม
อืมอืม
clay liquid clay ก็คือขี้โคลนเนี่ย
อืม
ทำให้มีขนาดเล็กลงแล้วก็ไปฉีดบนทรายเพื่อให้หุ้มทราย
อืม
แล้วมันก็จะกลายเป็นทรายที่ขับคล้ายๆดินเกิดขึ้นมา
อืม ดิน อ่าอ่าอ่าดิน
อืมอืม
ประเทศจีนตอนนี้ก็เหมือนกันมีพื้นที่ทะเลทรายเยอะประชากรเขาเป็น1,400 ล้านกว่าคนเนี่ยเขาก็พยายามจะใช้ทุกตารางนิ้วปลูกพืช
อืมครับ อืมอืม
อืม
หรือทำเกษตรได้เขาก็ใช้หลักการเหล่านี้
ครับ
ที่ของเราเนี่ยเราก็ใช้พวกทางปาล์มมาหมักนะขี้คงขี้เค้กมูลสัตว์เหล่านี้ก็ออกมาแล้วก็พยายามกระจายลงไปแต่พอกระจายลงไปในพื้นที่ดินทรายมันซึมลงไปข้างล่างด้วยมันสูญ
อืม อืม
อ๋อ
เสียเยอะเหมือนกัน
สูญ
อ๋ออ๋อ
ดัง
เสีย
อ๋อตามลงไป
นั้นก็คือสิ่งที่จะต้องทำก็คือใช้น้ำน้อยลงใช้ระบบน้ำหยด แต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะดูดน้ำขึ้นไปบนถังแล้วก็ค่อยปล่อยไปอย่าปล่อยเยอะ
อืม มันเป็นน้ำหยดอ่า
ใช่ถ้าปล่อยเยอะมันก็ล้างลงไปอีก
อ
อ่ามันเลี้ยงคืวามชื้นไว้อ่
ม ครับ
ใช่ใช่
า
แต่มันก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วย
ครับ
อืม
อันนี้ก็สำคัญเนี่ยคำว่า BCG ก็คือว่าทำแล้วมันคุ้มค่า
ครับ
อืม
ต้นทุนจะต้องลดลงเรื่อยๆเพื่อที่จะผลิตได้เท่าเดิมหรือดีกว่าเดิม
อืม
อื
อืมไอ้คอกแพ็คลักษณะนี้ก็เคยเห็นนะครับที่ภาคใต้เราใช้กันเยอะนะฮะ
ม ครับ
ครับ
ที่ทำยกสูงแบบเนี้ย
คือ มหาลัยมีเป้าหมายว่านอกจากทำข้อแพทย์ อย่างที่เห็นแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นลักษณะใช้เทคโนโลยีเข้าไปเช่นการจัดการขี้แพะมูลแพะเหล่านี้ให้มันเลื่อนออกมาด้านข้างโดยที่ลดแรงงานคนใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
แล้วก็มีการ จัดการ ฟาร์มที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับลดพลังงานจากไฟฟ้าเหล่านี้เป็นต้นนะ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
จัดสิ่งแวดล้อมอื่นๆให้มีการถ่ายเทความร้อน
ครับ
นะครับรวมไปถึงอาหารและการจัดการเรื่องโรคต่างๆเนี่ยจะต้องมีนวัตกรรมเกิดขึ้น
ครับ อืม
อืม
ทุกกระบวนการ
ครับ
ผมว่านะปัจจุบันนี้มันยังดูเหงาๆหน่อยนะฮะโดย
ใช่
แต่ว่าอนาคตนี้ต้องใช้แน่นอนถือว่าเป็นกำลังหลักแน่นอนนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับอืม
ครับ ครับเพราะตรงนี้เป็นป่าเห็นนะครับจากภาพเนี่ยก็คือว่า
ครับ
อ่ะ
อืม
ป่าล้วนๆเลยคนที่จะไปเยี่ยมเนี่ยเขายังไม่รู้ด้วยข้างในมีอะไรมองไปก็มีแต่ป่าดังนั้นอนาคตถ้าเราไม่เปิดข้างหน้าเนี่ยเป็นโลโก้มี
อื ม อืม
รูปปั้นมีอะไรดึงดูดชาวบ้านเข้าไปถ่ายรูปไปเยี่ยมในพาลูกพาหลานไปวิ่งเล่นเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่รู้ว่า ข้างในมีอะไรดังนั้น
อืม
ครับ
ตอนนี้เราเริ่มเปิดหน้าบ้าน
อ
ครับครับ
เป็นลักษณะเป็นรูปปั้นเป็น
ืม
อ่า
ให้คนสนใจเป็นต้น
เมื่อประมาณสัก10 กว่าปีก่อตั้งมา10 กว่าปีได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ปี 40 แต่เรายังไม่ได้ action เต็ม
ครับ 20 กว่าปี
อืม
ที่เต็มรูปแบบ
ครับตอนนั้นมีข่าวว่าที่ผมเรียนเนี่ยมอวิทยาเขตจะมาตั้ง
ครับ
<laughs> หลายคนก็เตรียมว่าที่ดินเตรียมขึ้นราคาเป็นศูนย์วิจัยนะ
<laughs> ครับ
ครับ
ครับผม
ครับแต่ก็ดีนะครับดีดีมากๆเลย
อืมครับ
ครับ
ทีนี้การเชื่อมโยงครับอาจารย์ครับนำไปสู่ต้องการผลิตการตลาดเนี่ยที่จะไปให้ชุมชนให้สังคมภายนอกเนี่ย
อืม
ได้รับรู้เนี่ย เรามีวิธีการยังไงครับ
ครับอย่างที่ผมได้เรียนตอนแรกแล้วว่ากิจกรรมใดๆที่ทำในตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้หรือเราเองก็ต้องออกไปหาชาวบ้านจนกระทั่งตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาก็ได้เนี่ย
ครับอืม อืมอืม
เขาก็มีผลิตภัณฑ์ผลิตผลขึ้นมาแล้วล่ะ พอมีแล้วเนี่ยมันจะไปเชื่อมด้านการตลาดนะครับนี่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการตลาดเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการทำการเกษตรเพราะหลายๆคนทำ
อืม
อืม
แล้วเนี่ยขายไม่ได้ก็ทำให้รู้สึกไม่มีกำลังใจในการทำต่อดังนั้น
อืม
การที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับจะไปพัฒนานวัตกรรมด้านการตลาดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องต่อยอด
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ทำระบบการขาย ช่วยในเรื่องออนไลน์หรือขายตรงหรือขายไปถึงผู้บริโภคให้ใกล้ที่สุดต
อืม
ัดห่วงโซ่อุปทานให้สั้นลงเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
เราวิจัยเรื่องนี้ด้วย
อืม
ด้วย
ครับ
ด้วยนะอืมไม่ได้ว่าเรื่องของภาคปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ ครับก็เลยว่ากลายเป็นว่าแม้กระทั่งต้นน้ำพูดถึงเมื่อกี้ก็คือภาพ
ครับ
ครับ
ของการเลี้ยงการจัดการ
อืม ครับครับ
อืม
ไปถึงกลางน้ำคือแปรรูปข้างในเนี่ยคาดหวังว่าจะมีโรงงานแปรรูปด้วย เพื่อให้ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าไปถึงปลายน้ำไปถึงเชื่อมโยงการตลาดให้กับ
อืม
อืม
กลุ่มพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายในการ
อืม
พัฒนานะครับซึ่งเครือข่ายคำว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะครับคาดหวังไปถึงระดับโลก
ครับ อ
โอ้โ
นะครับ
ื
หไม่ใช่เราวิจัยกันที่นี่ทำกันตรงนี้แค่นี้ไม่ใช่เราหวังว่า
ม
ใช่
ได้เอาไปใช้กันทั่วโลก
อืม
ใช่
เลยทีเดียว
ครับ
ใช่ครับ
นะครับอืม
ถ้าเห็นถึงความเสร็จปัจจุบันนะครับอาจารย์ครับเรามีทั้งสัตว์ทั้งพืชนะ
ใช่
เราไม่ได้พูดเรื่องทะเลนิดนึงเรื่อง
ทะเล
ใช่
กุ้งเนี่ยมีด้วยไหมเห็นกุ้ง
โอเค ครับ ทางน้ำเนี่ยนะครับผมเรียกทางน้ำนะครับ
อืม
ทางน้ำ
ทางเพาะเลี้ยงทางน้ำเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กุ้งขาวกุ้งกุลาดำเลี้ยงหอย
ทางน้ำทางน้ำ
ครับ
เลี้ยงปูนะครับเลี้ยงปลานะครับซึ่งในโซนนั้นก็จะเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำทะเลเนี่ยสามารถดูดขึ้นมาได้ดังนั้นก็จะเป็นสัตว์น้ำทางทะเลท
อืม อืม ครับ อืม
อื
ี่จะเป็นส่วนที่มีทั้งวิจัยการเรียนการสอนและก็การบ่มเพาะไปสู่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวบ้านซึ่งจริงๆแล้วภาคใต้ของเราเนี่ยมีการเลี้ยงกุ้งกันเยอะอยู่แล้ว
ม
ครับ
อืมครับ
นะครับหรืออาจเลี้ยงปูเลี้ยงหอยก็อาจจะมีเพิ่มอยู่บ้าง
อืม
ครับ
ทั้งนั้นมันสอดคล้องกับความต้องการซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรื่องโรคเรื่องต้นทุนมันสูงมาก
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็จะ
ใช่
มีการเลี้ยงที่ใช้ BCG คือ Bio Economic คือการจัดการเชิงชีวภาพเนี่ยเข้า
อืม ครับ
อื
มาใช้
ครับ
ม
แล้วก็หมุนเวียนน้ำต่างๆ ไม่ให้ลงไปเป็นน้ำเสียลงไปสู่ทะเล
อื มอืม
ครับ
นะครับหมุนเวียนในการเลี้ยงสาหร่ายใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เอาน้ำจากบ่อเลี้ยงกุ้งไปเลี้ยง หอยเลี้ยงปลา
อืม
อ๋อ
ต่อเนื่องได้
ผลเป็นไงบ้างครับเบื้องต้น
ตอนนี้เรากำลัง จัดทีมในการที่จะดำเนินการนะครับ
อืม
อืม
ค่อยๆขยับเพราะผมเป็นผู้จัดการตรงนี้ไม่ถึง
อืม ครับ
อืม
ปีนะฮะ
ครับ
ก็
อ๋อครับ
<laughs> แต่ก็
ครับ
<laughs> อ่า
พยายามที่จะ สร้างกิจกรรมให้มันมีชีวิตชีวานะครับ
อ่า
ครับ
พื้นที่ก็ลำบากในการเป็นอยู่ไม่เหมือนพื้นที่ทั่วไปนะครับ
อืม นั่นเหมือนที่เราเห็นนะฮะ
อืม ก็คือมีโปร
ครับ
แห้งเลยนะฮะ
เจกต์ในหัวนี่เยอะเลยแต่
อ่า
ครับ
ต้องค่อยๆทำนะฮะอื
ครับมันท้าทายมากครับ
ครับ
ม
ท้าทายนะครับเอาละครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ได้ฝากนะครับถึงศูนย์แห่งนี้นะครับที่เป็น และก็มีโครงการในอนาคตที่สำคัญที่จะช่วยให้เกิดการต่อยอดนะครับและความสำคัญในความมั่นคงทางอาหารครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับไหนๆก็พูดแล้วว่าศูนย์ตรงนี้มีเป้าหมายระดับโลกนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ฝากไปถึงเรื่องของ ความสำคัญที่จะมองร่วมกันของคนทั้งประเทศเราว่าการแข่งขันในเรื่องของการผลิตอาหารหรือการพัฒนาประเทศเราตอนนี้
อืม อืม
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยมาตรฐานระดับโลกที่เขากำหนดให้เราเราจะต้องทำอะไรที่ตอบสนองในสิ่งที่ดีงามเพื่อที่
อืม ครับ
อืม
จะตอบ
อืม
สู่โจทย์ของระดับโลก
อืม
แต่ภายในประเทศของเราเนี่ยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยต้องมองเรื่องของเมตตาธรรม
อืม
อืม
เมตตาธรรมหมายถึงว่า
ก็
<laughs> คือผู้ผลิตบางทีใช้ยาฆ่ามาลงแมลงนะครับ
อืมอืม
อ่า
คือทำอะไรเพื่อขายของได้หรือผลิตให้ได้เยอะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
แต่ผู้บริโภคเองก็กลายเป็นผู้รับเคราะห์แต่ผู้บริโภคเองก็ต้องเลือกสรรด้วยดังนั้นระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมาบรรจบซึ่งความดีซึ่งกันและกัน
อืม อืม
นะผู้บริโภคก็เลือกสรรในสิ่งที่คนไทยเราผลิตแต่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพแทนที่จะไปซื้อของเมืองนอกสิ่งนำเข้าตอนนี้เห็นไหมครับว่าตั้งแต่พอเปิดเสรีการค้าเนี่ย
อืมอืม
ครับ
โคเนื้อโคนมแพะเราต่างๆราคามันตกไปจาก
อืม
อืม
เนื้อเถื่อนก็ดีจากเนื้อที่นำเข้ามาก็
อืม
อืม
ดีคนไทยไปเลือกบริโภคซึ่งไม่เลือกสรรทำให้เกษตรกรประเทศเรา
อืม ครับ
ลำบาก
ลำบาก
อืม
นะฮะประเทศของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นประเทศที่ถูกกลืนในอนาคตถ้าเราไม่ได้พึ่งพาตัวเองได้ในเรื่องของความมั่นคงอาหารดังนั้นผมขีดเส้นใต้สุดท้ายว่า
เออ อืม อืม
ความมั่นคงของอาหารคือความมั่นคงของประเทศเราด้วยครับ
อืมครับ
ครับผม
วันนี้เราขอขอบคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรโอภาสพิมพาผู้จัดการศูนย์นวัตกรรมเกษตรประมงและอาหารเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับมีโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับขอบคุณครับ
มากครับสวัสดีครับ